รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายก คนงานก่อสร้างวัย 76 ปีลงข่ายดักปลาเลี้ยงชีพขาไปพันติดกับข่ายจมน้ำเสียชีวิต เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2568 ร้อยตำรวจโทหญิงจุฑามาศประเสริฐผลร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกได้รับแจ้งมีเหตุคนจมน้ำเสียชีวิต ที่ห้วยทรายใกล้ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ 9 ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจึงได้ลงไปยังที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์เวรสายตรวจรถจักรยานยนต์ และรถยนต์ และกู้ชีพสว่างอาริยะนครนายกพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทะเบียนกไก่ลลิงทอทงปราจีนบุรี 509 ของผู้เสียชีวิตจอดอยู่ริมคลองถัดมาภายในคลองพบศพของนายสวัสดิ์โอรานอายุ 76 ปี อยู่บ้านเลขที่ 46 หมู่ที่ 4 ตำบลท่าศิลาอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครสภาพศพลอยน้ำอยู่ในคลองจึงได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอาริยะนครนายกนำศพขึ้นมาไว้บนบก เพื่อให้แพทย์ชันสูตรพบว่าที่บริเวณขาทั้งสองข้าง พันติดอยู่กับตาข่ายดักปลาส่วนมือยังกำติดอยู่กับหูจับตาข่าย แพทย์เวรจึงได้มอบให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างอริยะนำส่งโรงพยาบาลมสวองครักษ์ผ่าพิสูจน์การเสียชีวิตส่วนศพจะได้ติดต่อญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป จากการสอบถามภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่านายสวัสดิ์โอรานทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง อยู่ที่แคมป์คนงานใกล้กับวัดเขาแดง และเมื่อวานนี้วันที่ 8 มีนาคม 2568 เป็นวันหยุด ผู้เสียชีวิตเป็นคนขยันได้ออกไปลงคายดักปลาเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาแล้วไม่กลับเข้ามาที่แคมป์คนงาน พอรุ่งเช้าได้ทราบทางโทรศัพท์จากกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกว่าพบศพของนายสวัสดิ์โอราน เสียชีวิตอยู่ในลำคลองดังกล่าว